สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดู บ้านพร้อมที่ดินนะฮะ อยู่ที่บ้านสันสลีหลวงนะฮะ ตำบลศรีค้ำ อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย เป็นบ้านพร้อมที่ดินขนาด หนึ่งงานเก้าสิบสี่ ตารางวานะฮะลูกค้า บ้านก็อายุการก่อสร้างก็ประมาณ แปด ปีนะฮะ เจ้าของได้ทำการรีโนเวทนะฮะ ทาสีให้ใหม่หมดเลยนะฮะ อ่า รั้วรอบขอบชิดนะฮะ รั้วรอบขอบชิดสี่ด้านเลยนะลูกค้านะ รูปแปลงก็จะเป็นสี่เหลี่ยมสวยงามนะฮะ ด้านหน้าแปลงก็จะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะลูกค้านะ อยู่ห่างจากถนน ทางไปไร่ชาฉุยฟงนะฮะ เข้ามาเพียงแค่ หกสิบ เมตรเองนะฮะ เดี๋ยวไปดูภายในตัวบ้านกันนะฮะ บ้านก็จะมีมีสองห้องนอนนะพี่เนาะ มีสองห้องนอนนะฮะ สองห้องน้ำนะฮะ ห้องน้ำแยกนะฮะลูกค้า ด้านหน้าส่วนตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงนะฮะ ระเบียงหน้าบ้านนะฮะ ร่มรื่นนะฮะ เย็นมากเลยนะฮะ อันนี้ติดธง น่าจะขึ้นบ้านใหม่แต่ปีแต่
เออขึ้นบ้านใหม่แล้วมานี่เหรอ
อ๋อ ขึ้นขึ้นบ้านใหม่ผ่านมาไม่กี่ไม่นานนี่เองนะลูกค้านะ รีโนเวทเสร็จก็ทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะฮะ ในส่วนของห้องนอนนะฮะ ก็จะมีอยู่สองห้องนอนนะฮะ ห้องนอนด้านขวานะฮะ แล้วก็ห้องนอนด้านซ้ายนะฮะ ตกแต่ง ลายไม้สวยงามเลยนะฮะลูกค้า แล้วก็มีโถงกว้างขวางนะฮะ ระบบไฟก็ใช้ระบบ safety นะฮะ ภายในห้องนอนนะลูกค้า ในห้องนอนก็จะประมาณขนาด สามจุดห้า นะฮะคูณสี่เมตรนะฮะ สามจุดห้า คูณสี่เมตร ผนังก็จะเป็นผนังเบานะฮะ ผนังเบาแล้วก็ตกแต่งด้วย ลายไม้ด้านนอกนะฮะ ประตูหน้าต่างนะฮะ หน้าต่างอยู่ซ้ายขวานะฮะสองบานลูกค้า ตกแต่งทำสีใหม่ให้หมดเลยนะฮะทำสีใหม่ให้หมดทั้งหลังเลยนะลูกค้า บ้านค่อนข้างหลังใหญ่เลยทีเดียวนะฮะ ค่อนข้างหลังใหญ่เลยทีเดียวสองห้องนอนนะฮะแล้วก็ห้องน้ำแยกนะลูกค้า ห้องนอนก็มีขนาด ใกล้เคียงกันนะฮะห้องนอนมีขนาดใกล้เคียงกัน นี่นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น ลายไม้โชว์นะลูกค้านะ โชว์ลายไม้ผนังด้านนอกนะฮะ ผนังตัวนี้ก็จะเป็น ผนังเบานะฮะ ห้องน้ำนะฮะห้องน้ำจะมีอยู่สองห้องด้านนอกนะฮะ ห้องน้ำกว้างนะฮะห้องน้ำกว้างมีเครื่อง อทำน้ำอุ่นให้นะฮะขนาดประมาณ สองจุดห้าคูณสองจุดห้า นะฮะห้องน้ำ เท่ากันทั้งสองห้องเลยนะฮะลูกค้า ส่วนหลังบ้านนะฮะส่วนหลังบ้านทำเป็นห้องครัวแล้วก็ โซนซักล้างนะฮะ ภายในตัวบ้านนะฮะ มีพื้นที่เหลือเยอะเลยนะฮะตรงนี้ก็กั้นห้องได้อีกห้องหนึ่งนะลูกค้านะ สามารถทำเป็นห้องได้อีกห้องหนึ่งเลยนะฮะ พื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะเลยนะฮะพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะ สภาพนะฮะสภาพโดยรวมแข็งแรงนะฮะแข็งแรง หลังใหญ่นะลูกค้านะ หลังใหญ่พอสมควรเลย แล้วก็ด้านหน้าก็จะมีพื้นที่เหลือนะฮะเหลือเยอะแยะมากมายเลยนะฮะลงจอดรถได้นะ แต่นี่จอดรถได้นะพี่เนาะ
ได้เจ้า
อันนี้ทำเป็นที่จอดรถได้นะฮะสังสรรค์ได้ทำกิจกรรมได้นะฮะ พวกโต๊ะไม้โต๊ะอย่างนี้เขาฮื้อเป็นมดกันแต่ครับแต่
อ๋อต้นไม้นี่เอาไปอยู่
อ๋ออันนี้อันนี้บะฮื้อเนาะ
เจ้า
พวกโต๊ะไม้เจ้าของไม่ให้นะลูกค้านะ อันนี้เป็นอย่างครับห้องน้ำกะ อ๋อมีห้องน้ำแยกอีกโซนหนึ่งนะฮะ ขายแต่ตัวบ้านนะฮะลูกค้านะ อ่าอันนี้ก็เป็นห้องน้ำรับแขกด้านนอกนะฮะ อันนี้ทำครัวด้านนอกได้เลยนะฮะจอดรถได้นะฮะทำเป็นช่องจอดรถได้ อ่าสามสี่คันเลยนะลูกค้า รั้วรอบขอบชิดนะฮะรั้วรอบขอบชิดเป็นรั้วกำแพงถาวรนะลูกค้า น้ำประปาก็จะเป็นประปาหมู่บ้านนะฮะประปาหมู่บ้าน นะฮะ รั้วประปา รั้วถาวรทุกด้านเลยนะฮะ อ๋อด้านหลังมีพื้นที่เหลือตั้งเยอะเลยนะลูกค้านะ สามารถทำเป็น สวนได้อีกนะฮะตรงนี้นะทำสวนเล็กๆได้นะฮะ มีประตูเล็กๆเชื่อมต่อไป หาญาติพี่น้องนะฮะเป็นญาติพี่น้องเดียวกันนะฮะตรงนี้ อันนี้เป็นส่วนของรอบบ้านนะฮะ อันนี้ต้นลิ้นจีนะพี่เนาะ
เจ้า วิธีเจ้านี่หวานขนาด
อืม ตัดแต่งกิ่งไว้นะฮะมีลิ้นจี่ให้หนึ่งต้นอันนี้เป็นอะไรครับพี่ เป็นบ่อน้ำ
บ่อน้ำน้ำบ่อ
โอ้ย ปิดฝาหนักอันนี้เป็นบ่อน้ำใช้ประโยชน์ได้เนาะ
เจ้า
ปิดฝาไว้อย่างดีลูกค้าเอาปั๊มมาติดใช้ได้เลยนะฮะบ่อน้ำตรงนี้นะฮะ ก็อยู่ใกล้ไร่ชาฉุยฟงนะลูกค้านะ สามจุดเจ็ด กิโลเมตรนะฮะไปอำเภอแม่จันก็ ไม่ไกลนะฮะเข้าจากถนนหลัก พหลโยธินเข้ามา หนึ่งจุดสาม กิโลนะฮะ ห่างจากถนน ที่ไปไร่ชาฉุยฟงนะฮะลูกค้าเข้ามาเพียงแค่หกสิบเมตรเองนะฮะ เจ้าของตั้งราคาขายไว้ที่เท่าใดครับน้อง ตั้งราคาขายไว้ที่สองล้านบาทนะฮะก็มาติดต่อ สอบถามเจ้าของโดยตรงได้อีกนะฮะราคานี้ ก็ท่านไหนนะสนใจบ้านพร้อมที่ดินนะฮะ ก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมมาได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด นะฮะหรือว่า ทักไลน์ว่าสัน ดอท ไทยแลนด์ ส่วนคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนโปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ